รถไฟสายใหม่ เชื่อมการท่องเที่ยวอ่าวไทยอันดามัน ส่งเสริมสายใยคุณภาพชีวิต พัฒนาโครงข่ายเศรษฐกิจ ภาคใต้ของประเทศไทย เป็นกลุ่มจังหวัดที่มีศักยภาพในการพัฒนา ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว มีภูมิศาสตร์ ที่เอื้อต่อการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมขนส่งฝั่งทะเล ด้านอ่าวไทยและอันดามัน และพัฒนาสู่การเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลกได้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวทะเลในภาคใต้ มากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคน คิดเป็นร้อยละแปดสิบ โดยมีจุดหมายปลายทางคือจังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ และเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งรัฐบาลได้เห็นความสำคัญดังกล่าว จึงมุ่งเน้นให้มีการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมขนส่งเชื่อมโยงสองฝั่งทะเล เพื่อเสริมสร้างศักยภาพ ด้านการแข่งขันให้กับกลุ่มจังหวัดภาคใต้ คณะรัฐมนตรีได้จัดสรรงบประมาณปี หกสิบ เพิ่มเติม เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจของประเทศ โดยกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย จึงประสานความร่วมมือกับสำนักงานนโยบาย และแผนการขนส่งและจราจร กระทรวงคมนาคม ดำเนินโครงการศึกษาออกแบบทางรถไฟสายใหม่ ช่วงอำเภอดอนสัก เชื่อมรถไฟสายใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาและขยายโครงข่ายทางรถไฟสายใต้ ให้มีความเชื่อมโยงกันทั้งสองฝั่งทะเล กระทรวงคมนาคม โดยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่ง หรือสนข จึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ดำเนินการศึกษา โดยมีขอบเขตงาน ห้า ส่วนคือ หนึ่ง งานสำรวจ รวบรวมข้อมูล ผลการศึกษาและการดำเนินงานของโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้อง สอง งานศึกษาความเหมาะสมด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจและการเงิน สาม งานออกแบบรายละเอียด และการจัดทำเอกสารประกวดราคา สี่ งานจัดทำรูปแบบ แนวทาง และแผนการพัฒนาพื้นที่บริเวณที่ต้นทาง บริเวณเชื่อมต่อกับทางรถไฟสายใต้ และพื้นที่ปลายทาง บริเวณอำเภอดอนสัก ห้า งานจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ การประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชน กลุ่มบริษัทที่ปรึกษา จะทำการสำรวจสภาพพื้นที่ปัจจุบันตามข้อมูล จากผลการศึกษาความเหมาะสมเดิม โดยมีสถานีรถไฟตามแนวสายทางประมาณ สิบสี่ สถานี เป็นสถานีในเส้นทางรถไฟสายใต้เดิม สาม สถานี และสถานีที่กำหนดขึ้นใหม่ สิบเอ็ด สถานี กำหนดจุดเริ่มต้นโครงการที่สถานีสุราษฎร์ธานี ใช้แนวเส้นทางตามแนวรถไฟสายใต้ปัจจุบัน จากสถานีสุราษฎร์ธานีในตำบลท่าข้าม อำเภอพุนพิน มุ่งลงไปทางทิศใต้ เข้าสู่สถานีรถไฟเขาหัวควาย ตำบลเขาหัวควาย อำเภอพุนพิน และผ่านที่หยุดรถไฟบ่อกรัง ที่ตำบลท่าสะท้อน อำเภอพุนพิน หลังจากนั้น แนวเส้นทางจะเลี้ยวเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข สี่สิบสี่ และไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ มุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก่อนแนวเส้นทางเข้าสู่อำเภอดอนสัก อันเป็นตำแหน่งจุดสิ้นสุดโครงการ รวมระยะทางทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร โดยมีระยะเวลาดำเนินงาน ตามขอบเขตงาน แปด เดือน คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แนวทางการออกแบบด้านวิศวกรรมเบื้องต้นมี ห้า รูปแบบคือ หนึ่ง รูปแบบทางรถไฟข้ามถนน หรือสะพานรถไฟ Elevated Railway จะออกแบบให้เป็นถนนระดับดิน ลอดใต้ทางรถไฟ โดยพิจารณากำหนดตำแหน่งเสา ให้สอดคล้องกับการพัฒนาทางหลวงในอนาคต สอง รูปแบบสะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟ Overpass ออกแบบให้ถนนยกข้ามทางรถไฟที่อยู่ระดับดิน เหมาะสำหรับแนวถนนเดิม มีลักษณะค่อนข้างตรง ที่ปรึกษาได้กำหนดความเร็วที่ใช้ในการออกแบบ ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สาม รูปแบบสะพานรถยนต์รูปตัว U U-Bridge รูปแบบนี้เป็นการออกแบบให้ถนนที่มาตัดทางรถไฟ เลี้ยวขนานไปกับเขตทางรถไฟ และยกข้ามทางรถไฟ ในลักษณะที่เป็นรูปตัว U หรือเกือกม้า เหมาะสำหรับแนวถนนเดิม ที่มีแนวเส้นทางคดเคี้ยวเป็นรูปตัว U หรือรูปตัว S โดยที่ปรึกษาได้กำหนดความเร็วที่ใช้ในการออกแบบที่ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สี่ รูปแบบทางลอดใต้ทางรถไฟ Underpass รูปแบบนี้จะคล้ายกับสะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟ แต่จะออกแบบให้ถนนลอดใต้ทางรถไฟที่อยู่ระดับดิน เหมาะสำหรับแนวถนนเดิม ที่มีระดับต่ำกว่าคันทางรถไฟใหม่ค่อนข้างมาก โดยที่ปรึกษาได้กำหนดความเร็วที่ใช้ในการออกแบบที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้า รูปแบบถนนบริการ Service Road ออกแบบถนนเลียบไปกับทางรถไฟ เพื่อเชื่อมต่อระหว่างถนนเดิม และสะพานหรือทางลอดที่ตัดข้ามทางรถไฟที่อยู่ใกล้เคียงกัน สำหรับรูปแบบของอาคารสถานี สถานีรถไฟ ควรเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานต่างๆอย่างครบครัน เป็นการออกแบบเพื่อคนทุกคน หรือ Universal Design กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาจะทำการศึกษารูปแบบของสถานีรถไฟเดิมที่ต่อเนื่องกับแนวสายทางของโครงการ โดยคำนึงถึงเอกลักษณ์ของพื้นที่และชุมชน เพื่อให้ได้รูปแบบสถาปัตยกรรมที่มีความเหมาะสมสวยงาม มีการออกแบบลวดลาย และองค์ประกอบย่อยที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นมาใช้ และเนื่องจากโครงการรถไฟสายใหม่นี้ เป็นโครงการที่จะนำประโยชน์ไปสู่ประชาชน ที่ปรึกษา จึงทำการศึกษาไปพร้อมกับรับฟังความคิดเห็นของภาคประชาชนไปพร้อมกัน มีการจัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง และช่องทางที่ประชาชนจะสามารถรับข้อมูลของโครงการ ผ่านช่องทางการสื่อสารหลากหลาย ให้ประชาชนรับทราบข้อมูล และเข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการให้มากที่สุด โครงการรถไฟสายใหม่ ช่วงอำเภอดอนสัก เชื่อมรถไฟสายใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นับเป็นอีกหนึ่งโครงการของกระทรวงคมนาคม ที่จะสร้างเส้นทางความสุข และประโยชน์ให้แก่คนในพื้นที่ภาคใต้ และเชื่อมโยงความสุข สู่คนไทยทั้งประเทศ